ก็ในในโชว์ในครั้งนี้ครับเรามาในทีมเลสซิ่งครับผมใช่ครับเราก็เหมือนกับว่าเราอยากจะพาทุกคนครับพี่พี่แฟนขาับทุกคนชาวมิงเกอร์เนี่ยเรียกได้ว่าขึ้นรถไปกับผมครับแล้วก็เราก็จะพาไปแวะไปชมไปป้ายต่างๆว่าในแต่ละป้ายเนี่ยมีความสนุกมีเรียกได้ว่ามีความมันหรือจะพาไปเจอเจออะไรที่แปลกใหม่ๆที่อะเป็นความชอบส่วนตัวของเราใช่ครับเป็นความชอบส่วนตัวครับจริงๆผมเป็นคนชอบชอบขี่รถอยู่แล้วแล้วก็ที่เห็นเป็นภาพโปสเตอร์ด้วยอันนี้เป็นเป็นรถรถที่เหมือนกับว่า เป็นแรงบันดาลใจเราเนาะเป็นรถของรุ่นพี่ครับเรารุ่นพี่แบบเคยเป็นรถเป็นรถสปอร์ตที่เป็นซูเปอร์คาร์ครั้งแรกคันแรกในชีวิตผมนั่งเลยแล้วผมก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยอยากจะให้ความฝันของเรามาอยู่ในในแบบโปสเตอร์นี้อะไรเงี้ยในในงานนี้ด้วยมีกี่ป้ายครับทั้งหมดที่ต้องแบบพาไปขับรถไปไม่ตทำกับเจ็ดป้ายครับเฉพาะของผมของผมประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวจะมีน้องๆด้วยน้องๆแล้วก็เป็นเป็นพี่ๆที่เป็นเกรสมามาร่วมสนุกกันเรียกว่าแต่ละใครจะบอกเล่าเรื่องราวของเราเลย ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอกเล่าเรื่องราวครับถึงความสนุกถึงเรื่องราวต่างๆอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นถึงป้ายแต่ว่าอาจจะยังไม่เต็มเต็มอาจจะเป็นแบบว่าเมื่อกี้ให้โชว์เป็น2แบบเป็นแบบแบบแรกกับแบบแบบที่สองรวมๆกันครับเมื่อกี้โชว์เต็มความ้อมไปถึงไหนแล้วครับก็โชว์จับางโชว์เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าก็จะมีโชว์อื่นอีกที่ที่เราอยากจะเติมให้มันเต็มที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ทุกโชว์เนี่ยเราทำเสร็จหมดแล้วแต่เลยแต่ว่าเออเราอยากจะใส่เอออาจจะมีท่าเพิ่มหรืออาจจะมีแบบอยากให้มีรรอองน้เาาาไ่่่มมะยกกววดซชชูืโ ด้วยครับก็มีการคุยกันครับแบบว่าเราอยากได้โชว์ยังไงเราอยากจะให้แบบเอยมาในทีมแนวไหนเนี้ยรวมสิงจริง,รงผมเริ่มคุยเนี่ยโปรเซสเริ่มต้นที่เราคุยกับก,กับทางทีมทีมที่ช่วยกันจัดเลยว่าเอยเราอยากจะมีตรงนี้อยากให้จอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยงงเราคุยกันตั้งแต่แรกเลยใช่ครับผมใช่<ม>ครับรวมรวมถึงในในแบบในงานนี้ได้ส่วนหนึ่งว่าเราก็จะเอาไปในมูลนิธิเออมาไม่ขับด้วยใช่ครับส่วนหนึ่งที่อยากจะเป็นงานนี้ที่อยากจะคือความสุขให้กับพี่แฟนลับแล้วก็อยากให้คือความสุขให้สู่่กกัับบปรระะชชาาานนนนคคด้้ววยเพ็ตอง คาดหวังแล้วก็ตั้งตารอค่ะแอบกดดันครับเพราะว่าก็ห่างหายไปแบบเรียกว่าปีกว่าเลยครับสำหรับในในไทยเราอะไรเงี้ยชายก็นี่ก็เป็นโอกาสดีเป็นช่วงที่แบบว่าเออเราอยากจัดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากพยายามจะทําให้มันดีที่สุดแหละครับอย่างนี้แฟนๆอย่างต่างประเทศทำไงดีอ่ะเข้ามาไบบมีบัตรครับเรามีผมผมมีเป็นเป็นเป็นบัตรแบบว่าดูออนไลน์ได้ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะเปิดขายบัตรในวันที่1พฤศจิกายนนี้แล้วก็สามารถซื้อได้ทั้งรูปแบบที่เป็นออนไลน์หรือว่าดูได้ทั่วโลกเลย เดี๋ยวจะเป็นรูปแบบที่เราจะมาดูกันในงานเลยครับซึ่งในงานความอีกพิเศษหนึ่งด้วยว่าคือว่าผมเนี่ยด้วยความชอบรถอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามอไซค์ขึ้นไปด้วยเราเอาเอาบิ๊กไบค์ครับบิ๊กไบค์ไปซึ่งจะมีผู้โชคดีครับในงานที่อะไรย่างเงี้ยที่ซื้อซื้อบัตรได้ไวก่อนอะไรย่างเงี้ยก็จะได้สอนมอไซค์กันด้วยครับผมรวมถึงว่ามีเพลงที่เป็นซิงเกิลใหม่ครับชื่อว่าได้ได้ภพกันเอาไปเปิดด้วยเป็น MV เป็นที่แรกใช่ในงานนี้เลยครับตื่นเต้นไหมครับมันครั้งแรกแล้วมันบอกว่า ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตั้งแต่ตอนถ่ายโปสเตอร์แล้วฮะในจังหวะที่เอารถเข้าเข้ามาถ่ายเนี่ยกลัวรถชนมาก <c oughs> <c oughs> ตื่นเต้นมากครับใช่สนุกครับสนุกครับก็จริงๆตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆอย่างที่เห็นเต้นไปก็จะเริ่มแบบเป็นการโตขึ้นเนาะในทางในทางแบบเรื่องรองเรื่องเต้นอะไรอย่างเงี้ยในในในโช์นี้เพราะว่าเราก็แบบแบบแบบใส่อะไรมากขึ้นเข้าไปจากที่เราเคยเคยโชว์เคยทามาก่อนอะไรเงี้ยอยากให้พี่ๆแฟนคลับหลายรคนได้เห็นอะไรใหม่ๆ ใช่ครับเป็นเอ็มีที่ชื่อว่าเพลงได้พบกันอย่างที่ผมบอกไปใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่พี่ๆแฟนคลับที่ประเทศจีนแต่งให้เป็นเวอร์ชันจีนครับแล้วผมก็เออแบบโมีโอกาสได้ฟังตอนแรกก็ไม่รู้หรอกเห็นในโวยป๋ออะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าเป็นเพลงที่เขาแต่งให้ผมอะไรเงี้ยจนกระทั่งมีส่งเป็นภาษาอีเมลอะไรเงี้ยมาที่มาที่ทางค่ายก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบอยากทำเเวอร์ชันไทยเพราะว่าในแปลแบทบทคร่าวๆอ่ะครับเขาจะแปลถึงเรื่องราวอะไรกับ,บว่า เป็นการที่แบบไม่ว่าผมผมแบบจะผ่านอะไรไปก็แล้วแต่อะไรเงี้ยจะมีพี่มิงเอ๋ออยู่ข้างๆผมเสมออะไรเงี้ยผมก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาที่ในในรูปแบบเวอร์ชันไทยซึ่งในส่วนของ랩นะครับผมผมก็เลยแบบว่าขออนุญาตเปลี่ยนใหม่เป็นพี่ๆหลายๆคนอยากบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพี่ๆมิงเอ๋อถึงผมแล้วผมก็เลยอยากบอกความรู้สึกที่ผมมีให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยผ่านปที่ผมแต่งขึ้นมาเองครับใช่ครับพิเศษพิเศษครับเพิเศษใช่ครับ เป็นสมาชิกนี่แหละครับสมาชิกใน Idol Factory รี่นี่แหละฮะคร่าวแล้วกันว่าจะมีสมาชิก Idol Fact แน่นอนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งสมาชิกก็ไม่ได้บอกเลยครับว่าเป็นนักแสดงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับมันมีทั้งความสนุกมีทั้งความตลกอยู่ในนั้นด้วยนะครับสนุกสนานกันครับครับผมก็ฝากฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมกับโซโลเซ็ตนะครับ2020นะครับเป็นแฟนมีนะครับในรอบเรียกว่านานพอสมควร นะครับผมจะขายบัตรแล้วในวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับผมเราก็จะจัดงานจริงๆเนี่ยในวันที่4พฤศจิกายนนี้ครับสามารถเลือกที่อีเวนท์ป๊อปนะครับโดยที่ว่าเรามีทั้งเป็นรูปแบบออนไลน์แล้วก็เป็นรูปแบบที่สามารถเข้าไปในงานได้เลยชอบแบบที่นั่งตรงไหนก็เลือกได้เลยครับขอบคุณนะครับอันเป็นตออัปเดตในเรื่องของงานแสดงบ้างค่ะมีอะไรยังไงบ้างแล้วตอนนี้มีภาพยนตร์เรื่องวอนเธอครับใช่วอนเธอก็เดี๋ยวจะ ลงรงกันแล้จะเข้าไปฉายกันนะครับในวันที่24ธันวาคมนี้เรียกว่ารับคริสต์มาสอีฟเลยครับผมล้วก็ยังจะมีเออเป็นละครครับเป็นซีรีส์เรื่องที่เลฟไฟโคเพิ่งปล่อยทีเซอร์เมื่อวานเลยครับแล้วก็เพิ่งรู้กันว่าเราจะได้ชมกันประมาณเดือน2ปีหน้า ใช่ครับผมอย่างได้พานางแสดงก่อนหน้าเหมือนเราแบบอาจจะไปคุยกับค่ายหนึ่งอะไรอย่างช่วงวันแล้วจริงจริงๆมีได้คุยเด่กไหมคะจริงๆมีมีคุยหลายค่ายครับมีหลายค่ายติดต่อมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเออก็ก็เป็นเป็นในอย่างคุยอยู่ครับเราเราก็คุยกับทางหลายๆหลายๆค่ายเออบางค่ายก็เออมีชวนอะไรเงี้ยไปอยู่ในกาดอะไรเงี้ยก็ก็ยังมีการคุยกันอยู่ว่าเอ้ยว่าเป็นผมว่าเป็นเป็นแนวทางแหละว่าว่าว่าเราอยากเติบโตในแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เรียนรู้ในการเติบโตในแต่ละรูปแบบก่อนแต่ยังไม่ได้ตกลงเซ็นที่ไหนยังครับตอนนี้ยังยังเป็น ใช่ครับเราอยากเาเปิเ,เื่อนหรว่าอยากมีโอกาสผมว่าเป็นเป็นเป็นในในเรื่องของที่อย่างบอกการเติบโตแหละว่าผมอยากเติบโตแบบไหนหรือหรือเป็นเป็นในในส่วนของแบบแพชชั่นแหละในการที่คุยอะไรเงี้ยหรือว่าทางทางผู้ใหญ่ที่เหมือนกับว่าเอ้ยให้โอกาสเราแบบไหนอะไรเงี้ยจริงผมผม,ผมเป็นคนพร้อมรับทุกโอกาสนะอยากอยากถ้าแบบเป็นโอกาสดีๆที่เราอยากจะทําจริงๆอะไรเงี้ยผมก็อยากจะแบบเติบโตในโอกาสนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนี้ก็ยังยังแบบว่ายังคุยคุยอยู่ครับขอแบบอนุญาตเป็นคุยคุยก่อนคือมันยังไม่ลงตัวด้วยข้อตกลงต่างๆเลย ยังครับยังยัง,ยงเออเหมือนว่าอย่างที่บอกว่ายังคุยคุยอยู่อย่างที่ผมบอกว่าเอออาจที่พี่เขาแบบอาจจะชวนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรายังไม่ได้เออคุยกันจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าถ้าแบบว่าเราสนใจจริงๆแล้วเราเริ่มอยากจะเติบโตในทางนั้นจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็จะเหมือนกับว่า อาจจะไปในทางนั้นอะไรเงี้ย ه, แต่ว่าอย่างตอนนี้คือด้วยความว่าผมรับละครเนี่ย,ยปีหน้าเนี่ยจะมีละครที่แบบว่าผมรับยาวไปละจนถึงสิ้นปีหน้าเลยอะไรเงี้ยในในในถ้าเกิดสมมติว่าจะอยู่ค่ายหรืออยู่ช่องอะไรเงี้ยเออเราก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะได้ละครในค่ายหรือช่องหรือต,ตอนแน้กก็ขอรับผิดชอบงานในในส่วนที่รับผิดชอบไปก่อนเพราะถึงอย่างที่ผมบอกผมรับงานจนถึงสิ้นปีหน้าเลยฉะนั้นในในพาร์ทของที่แบบว่าเออถ้าเราเราลงช่องหรือว่าลงค่ายแล้วเราจะเป็นที่จะต้องแบบลงงานด้วยอะไรเงี้ยกลัวว่าจะแบบเอ้ยอาจจะแบบว่าเหมือนกับว่า เราเราไปเซ็นว่าเฉยๆให้พี่ให้พี่ผู้ใหญ่อะไรเงี้ย่กลัวพี่ผู้ใหญ่เขาแบบว่าว่าเออจะไม่โอเคอะไรผมก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวขอเวลาที่แบบเคลียร์งานก่อนหรือว่าเออถ้าแบบโอกาสโอกาสแต่และโอกาสที่อย่างที่บอกไปคุยกันเออแล้วโอเคอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเซ็นอยู่ที่อะที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่เรื่องขโอกาสตนะตรงตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลานี้อะไรอย่างนี้บอกครับอย่างอย่างที่ผมบอกไปว่ายังยังเป็นโปรสาตโปรเซสของการคุยอย่างที่แบบมีหลายๆค่าติดต่อมาก็คือยังยังคุยอยู่ครับยังคุยอยู่ก็เลยก็เลยเป็นทุกโอกาสของอย่างที่บอกรับไว แต่ว่าอย่าที่บอกยังอยู่ในโปรเซสคุยอะไรเงี้ยมากกว่าใช่ครับมันอาจจะเกดขึ้นในแบบอีกอีกประมาณปีคืออีกปีนึงแล้วก็ปีอห้าอะไรอย่างเงี้ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็ก็เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของของว่าเอ้ยเราเราไปทาอะไรดีกว่าครับเพราะว่าใช่ครับใช่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ